สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในช่อง Porsche Roblox Channel นะครับ แล้วก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกครั้งวู้ฮู้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ map Home Tycoon นั่นเอง นะครับ ผมไม่มี Robux นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ VIP นะครับจับจองพื้นที่กันก่อนเลย นี่ ได้พื้นที่แล้ว นี่ไง หาเงินจากตรงนี้นะครับ ผมไปดูในช่องต่อจะไป อ่ะ โอเค ชุด ไม่ใช่ชุดอันนั้นนะ นี่ นี่อุด <laughs> กำแพงสร้างอย่างรวดเร็วนะครับ นี่อะไรอ่ะ15เพดานโอ้ข้างบนตรง นี้นะครับนี่ หลังคา นี่ โอ้ สร้างอย่างรวดเร็วอุตังไม่พอ เฮ้ย นี่พื้นนะครับสร้าง22เหรียญ มาแล้ว จากเมื่อกี้เป็นพื้นที่โล่งๆครับ โอ้ เร็วมากๆ ซึ่งใครที่ชอบสร้างบ้านนะครับแนะนำแบบนี้เลย คนเยอะมากๆนะ หน้าต่างครับ เดี๋ยวผีโชวอนจะเยอะมานะครับวางหน้าต่างไปอีก วินโดว์ ความช่วยเหลือ ดูดิบ้าน เรา แบบ อลังการสุดๆเนาะหน่อย โอเค สร้างประปาก่อน อุ๊ยประตูโรงรถ นี่เบิกตังมา ทางเข้าครับ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน โหหลังๆนี่แพงมากๆเลย อะไรอะเพื่อน นี่ ไปตังมาก่อนวางประตูครับ นี่ กระจก วะ ไอเพื่อนเอาเบคอนมาอีก นี่แย่งยิงกันอีกแล้ว โอ้ยเป็นอย่างกระเดกกระดอเอ้ย no เอาออกไปทีเออ นั่น เสียงยิง นะสร้างพื้นต่อ กำแพงครับวางกำแพงก่อน เนี่ยแป๊บเดียวเองได้บ้านแล้วทุกคน ง่ายมาก โอ้ตังก็ไม่พอเร็วเกินเนาะ สร้างไฟตรงนี้ก่อน กระจกนะครับ วางตู้ วางตรงนี้นะครับเราไม่มี นี่ต้องหาก่อน เฮ้ยเธอมีต้นซากุระด้วยเหรอโหทำไมบ้านเธอไม่มีต้นซากุระเลยเนี่ย เอ้ยทำไมบ้านฉันไม่มีต้นซากุระเลยเนี่ย เอ๊ะหรือว่าเพื่อนมี Robux ไม่ก็ช่างมันหรอก วางพิซซ่าตรงนี้นะครับ นี่ แงบแงบ กินพิซซ่าก่อน ครับ อร่อย ผมไม่มีรถอะ นี่มาที่ร้าน VIP หน่อย โห ที่จริงผมก็อยากได้นะ ต้องใช้ Robux ครับ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนสีบ้านนะ เป็นสี หลังคาและกันสีดำ โอเค ได้ละ นี่บ้านผม วางประตู วางประตูก่อน นี่ วางไอศครีมตรงนี้ไป อะไรอะเพื่อน ทำไร เดี๋ยวผมหาเดินไปทางนี้ก่อนละกัน เดินหลังบ้านเพื่อนดีกว่า เอ๊ะ นั่นตู้อะไรอ่ะ เราไปดูดีกว่า ผมรู้รหัสอยู่นะครับ8142ได้แล้ว ทางนี้เขาก็จะเปิดขึ้นเลยครับ นะโอเค กด เฮ้ยเฮ้ย มีเสียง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  มีเสียง มีเสียงอ่ะทุกคนเพื่อนจะมาทำไมเนี่ยระเบิดเหรอเฮ้ยขึ้นจรวดไปไหน กดล็อกจรวดขึ้นไปนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับ Easter egg เหรอ เจ๋ว มาถามมาทางนี้ทำไม ยังไงอะ มาตรงนี้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวลงมาแล้ว เฮ้ย ตูม มุดเอา โธ่ อย่าบอกว่าเพื่อนที่ระเบิดเอา ไม่ตายครับ เมื่อกี้จอมันเน็ตผมมันไม่ค่อยดีเฉยๆ โอ้ไม่ดูดิเป็นลูกจรวดตรงนี้นะครับหน้าบ้านเรา โอ้ยังเท่ เบิกนี่ครับได้แล้วนะครับได้มา 3,000 กว่า เอาถังดับเพลิงมาทำไมเนี่ยออกไป บอลลูนมีบอลลูน อ๋อบอลลูนแล้วก็ปล่อย เบอร์มาอีกเบอร์มาอีก เพื่อนขอเข้าบ้านหน่อย มันไม่ได้อะค่ะ โอ้ขอกินก่อน หิว ไอติมไอติมไอติมกินเป็นน้ำแทนงับงับ ยำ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 นะ สดชื่นและ ยังไม่พออีก เออได้ละ จึ๊บอะไรอะปืนอาหาร เข้า อ๋อ ทางกระเพลิงออกไป